สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกนะครับ เป็นการนำเสนอเลขดับ สี่สิบ ชุดนะครับ ดับได้ทั้งหกประตูนะนะครับระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์พิมพ์ใจนะครับ โปรดรับ แคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็นำเลขดับมาตัด จากผังหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับ ก็ขีดเดียวดับได้ท่านเดียวนะครับสองขีดดับได้สองท่านนะครับส่วนระบายสีนั้น เป็นชุดที่ไม่ได้ไม่ได้ถูกดับออกไปนะครับไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับผม ต่อไปนี่ก็ จะนำเลขดับที่คัดออกไปมาเป็นเลขเด่นนะครับ ดูได้ตามภาพนะครับ อาจารย์ศศิมาให้เด่นสี่ ห้า แปดมาตัวนะครับผมก็วงไว้ที่มีเลขสี่เลขห้าและเลขแปดนะครับ ให้ท่านพิจารณาเป็นแนวทางในในการศึกษา เพื่อการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้าเกินไปนะครับเพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูล ไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม